โอ้ยมันดึงกูไม่หยุดเลยว่ะ
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยสุดขอบเลยเหี้ย มันจะเร็วขึ้นเปล่าวะ
ใช่มันจะเร็วขึ้น ใช่ครับได้
แม่งจับกูเฮ้ยเฮ้ยมึงเลิกจับดิ
เอาล่วงคนจับกูล่วงไปแล้ว
เหี้ยไอ้นินจาขาวแม่งจับกู
จับมันดิ
ขอให้มึงแพ้ โอ้แม่งต้องกระโดดด้วยอ่ะ เฮ้ยแพลตฟอร์มมันเล็กลงป่ะหรือกูคิดเองไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ไข่ไอ้
ไอ้นินจาขาวอ่ะระวังแม่งไว้
ไปแล้วหมาป่าไปแล้ว นินจานินจา
เฮ้ยโอ้เยอะทีทีโอ้ยังที
โอ้ไปก่อน
โอ้โหทีสัตว์ทีสัตว์
ไปก่อน
เฮ้ยผมแต่ผม speed ว่ามันยังโอเคเอ้ยไปแล้วหนึ่ง ผมว่ายังชิลอยู่ว่ะ โอ้โหไม่ชิลเลย ไม่น่าเลยพลาดสัตว์
ต้องกลับมาเล่นเดี๋ยวแล้ว
เอออย่างพลาดและไอ้ที่เราคุยเรื่องไอ้แมคโดนัลล์อ่ะเสียดาย
โอ้
ไอ้ตุ๊กตาเฟรนช์ฟราย whatever
สวัสดีครับผมมะละกอแมน
เฮ้ยสวัสดีครับ
ก็ไม่ ใจ Fall Guys กันไหมครับ
คุณสนใจ Fall Guys ไหมครับผมกำลัง stream อยู่
มึงเล่นเหรอ
ใช่ครับ
right now
yes โอ้ย เกมดังได้เลยธนโชติ
why not ไม่มีที่อะไรเล่นอยู่แล้วอะ
โอ้ยเสียงปอมแม่งดังกว่าว่ะแป๊บนึง
นี่ตอนแรกว่าจะเล่นนาฬกาคนเดียวนะ
มันจะเล่น Breakpoint เหรอ
เออ
มึงตอนนี้มันแบบ advertisement แม่งเยอะมากอะใน YouTube อะแม่งโคตรแบบโฆษณาหนักมากเลย
จ๋าเลยอะ
แต่มัน สนุกจริงอะมันมีอาวุธใหม่เพิ่มมาเยอะเลย
คือกูไม่เข้าใจมันเป็นแบบตัวละครแบบ customize ตัวได้ป่ะหรือว่ามันตัวละคร fix มาให้แล้วหรืออะไร
ใช่ customize ได้ทั้งหน้าเลยทั้งตัวทั้งหน้าทั้ง
อ๋อ
มัน Black Desert
ไอ้ยทำไมกูเปิด VSync วะเนี่ย no อืม
ที่แม่งเอา grappling hook แบบดึงคนได้อะ
มันทำเหมือน Sekiro ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่มันคือเอา Sekiro มาเป็น Battle Royale อะ
See I see
โดนเสร็จแล้ว
เฮ้ยโดดเร็วกูอีก โอ้โหตัว ทำไมปอมมีชุดอะไรวะแทชโดบอกว่า
Fall Guys
ไม่ต้องการ
มันมีแบบ VR ไหมกูแบบวิ่งไปจะหกล้ม
โอ้โห
มันมีคนทำอยู่นี่
อ้วก อ้วก
จริง โอเค โอ้คุณบังอ่ะ คุณบังอ่ะ
โดนไงครับ
คุณบัง ไว้ ไปข้างล่างได้ด้วยเย้ ไปแล้วหนึ่งเฮียอย่างเร็ว ฮึบ กอเทียถอยดิเฮีย
ไอ้คีย์บอร์ดหรือจอยเล่นกัน
คีย์บอร์ดทื่อ เฮ้ยรอบนี้ผมรอดยีด โอ้โหโอ้โห เฮ้ยไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งเฮ้ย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 
ได้
อุ้ย ครัช ครัชอีกสองตัวเท่านั้นขอร้องใครก็ได้ตกเหยเฮีย
กูละหนึ่ง
อีกตัวเดียว yes
ไม่ใช่กูละหนึ่ง
เอ้ย ยังดีเฮีย
ที่มีคนดึง
ว่าไงอันปลอมมันจะขยับขยับ
ใช่เหรอ
ว่าเห็นว่ากายต้องดึงคนอื่น ถ้าไม่อยากให้มันไปผ่าน
อืม เฮ้ยเฮ้ยมันนิดเดียวเองอ่ะใครก็ได้ <laughs> ใครก็ได้เฮีย ขอร้องเรียบร้อย เย้ย
กูไปแล้วไปก่อนเลย
เอาได้ไงตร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 ง โอ้โห
เกือบ
First test
เกือบไปครับ
มันดึงกูไม่หยุดเลยวะ
เฮ้ยเฮียโอ้ยสุดขอบเลยเฮีย มันจะเร็วขึ้นเปล่าวะ
ใช่มันจะเร็วขึ้น
โอ้ยถึงไหมโอ้ย
ไอ้นี่ดึงกูบ่อยยังวะได้ครับได้
แม่งจับกูเฮ้ยเฮ้ยมึงเลิกจับดิ
เอาล่วงคนจับกูล่วงไปแล้ว
เฮียไอ้นินจาขาวแม่งจับกู
จับกันดิ
ขอให้มึงแพ้ โอ้มีกระโดดด้วย
จับจ้าเนี่ยนี่
ทีทีโอ้ยยังที
โอ้ไปก่อน
โอ้โหทีสัตว์ทีสัตว์
ไปก่อน
เฮ้ยผมแต่ผม speed ว่ามันยังโอเคเอ้ยไปแล้วหนึ่ง ผมว่ายังชิลอยู่ว่ะ โอ้โหไม่ชิลแล้ว
พัดพัด
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
แต่จริงๆคืออยู่ตรงกลางดีสุดมั้ง
จริง โอ้ยต้อง
ดึงกันใหญ่ดึงกันทุกคน
โอ้โห โห easy ว้าว ไปแค่หนึ่งเองอ่ะ
เฮ้ยไปหลายตัวแล้ว
ใช่เหรอ
อ๋อนี่มงกุฎเลยนี่ว่ะ
มงกุฎแล้วเหรอเออ final แล้วไอ้เหี้ยโอ้โห
เออน่ะมีมงกุฎ โอ้ how the hell
โคตรเยอะ โอ้โห
ตุ่มหมอ
โอ้แล้วคนอย่างเยอะเลยอ่ะ ซ้าย อืม yes
อุ้ย
เฮ้ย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 โอ้ทำไมแม่งเร็วจังวะ
คนชนฝู
มันจะมีแค่ประตูเดียวที่เป็นของจริง
ใช
ไปหลายประตู
่
เปิดแค่อันเดียว
เอาเปิดแค่เดียว
โอ้โหโหนินจาแม่งเอาเรื่องว่ะ โอ้โหโหโห
ท้ายสุดเลยครับท้ายตารางเลยครับ
ใครใครถึงคนสุดท้ายเอ้ยใครถึงคนแรกคือชนะเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้โห
จานินจาดึงนินจาไว้ดึงนินจาไว้
no กูวืด กูวืดจบแล้วไอ้เหี้ย จบเลย
<laughs> เอามึงถึงคนแรกแต่มึงไม่ได้มงกุฎใช่ไหม
ไม่กูมาผิดทาง
มาช้าโดนปั่นอยู่ที่เดิมตั้งนาน
ถูกแหว
กายเมื่อกี้มาผิดทางแล้วคือโดนปั่นอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน
จบเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งโดนยีดเลย permanent ยีด
ผิดผิดครั้งเดียวคืออยู่ที่เดิมตลอดไป
จริง จบเลย
เศร้า อะ
ไอ้ปอมมึงได้ลองไอ้ Blood Hunt ยังวะ
ฮะ
Blood Hunt
ออกเกมฟรีเหรอ
เออ
ไม่ลองเลยเป็นไง
กูไม่เครื่องกูไม่ไหวไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ
map แม่งไม่โหลด เฮ้ยผม god tier อยู่ว่ะ เอ้าไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งวิ่งเร็วอะ
ละ
เฮ้ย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 
ไปเร็ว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  มันมอ
yes โอ้
โอ้ยเกือบไอ้เหี้ยไม่น่าล้มเลยมึงเลย
เกือบจริง แม่งไปกันอย่างเร็วเราเนี่ย กูชอบมากเลยอ่ะมันมีบางคนที่เป็นนั่นด้วยไอ อะไรวะเทอร์เลนใน Portal
อ๋อ
โอ้แม่งมีคนเข้าไป3 คนแล้ววะเร็วชิบเป่งเลย
โอ้ยโดนเรียบร้อย
เข้าเหรอ
หล่น
โอ้โหเฮ้ยชิบเป่ง
โดนผลัก นั่นแหละ ดีๆไกด์ดี
โอ้ยเหี้ยเอา
ผมไม่ชอบไม่ชอบว่ะ อ่า
ไม่ชอบกล้อง
ไม่ได้สายนี้ใช่ไหม
ไม่ชอบพวกมึงทุกคนเลยหมั่นไส้เหี้ย
ขอบคุณครับสุดยอดจริงๆเลย
<laughs> ชวนครับชวน
ไส้
ปวดขี้วะ
โอ้ ของเขาดีมากเลย
แล้วเหรอคุยแล้วเหรอ
ปวดหัวด้วย
ฮากามิซังอายุโฮม
ไอ้โฮม
ทำไมมึงจะไปหา
แล้วกูถามไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
คือ
ไม่ได้ครับ
<coughs>
กูถามได้คนเดียว
ให้แม่ดูเหรอ
ผมอยากถามเฉย
พี่ตัดแว่นให้หน่อย
ๆฮะ
ตัดอะไรมาครับ
สีน้ำตาที่ฉัน
ตัดแว่นปกติแว่นไอ้นี้แหละ
หัวใจ
มันไม่มี
แว่น
ก็
ยี่ห้อครับ
สายตานะ
ยัง ไม่ไป
ไม่มีสายตา ตัดแสงกับเปลี่ยนสีเฉย
แว่นใหญ่
แว่นกูก็มี
เพราะมันเป็นของเธอ
ตัดแสงแล้วเปลี่ยนสีได้ด้วย
ๆตอนแรกจะซื้อออฟตัสแล้วแต่ว่าไม่อยากได้แล้วอยากได้ไปเปลี่ยนสีด้วยก็เลยเอาซื้อ กว่า
เปลี่ยนสีแบบหมายถึงเป็นแว่นกันแดดด้วยใช่ป่ะอ๋อ
ออกแดด ใช่ มันไม่เชิงว่าออกมันไม่เชิงว่าเป็นกันแดดหรอกแค่แบบว่ากันแสง UV มากกว่าเดิมเนี่ยเอา
อืม
บูด้วยปะ
กูด้วยกูด้วยเพราะว่ากูแสบตา
Bullshit
กูก็มีอยู่อันหนึ่งแม่งไม่ได้ใส่เลยใส่แล้วปวดหัวเพราะแม่งสีเหลือง
กูชอบนะ
หมายถึงแว่น
เออ
โอ้ให้เลือกเยอะชิบเป่งเลย
แล้วมันมีอันที่ไปไม่ได้เลยไง
เพราะว่ามีอันไปได้อันเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมีไปได้
อุ้ยอ๋อหลายหลายอันโอเค
ไปได้หลายอัน
ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหผมเห็นนะโอ้โหคุณแม่ง god tier อยู่อ่ะ เฮ้ยโอ้โหมึงเลือกเก่งอย่างวะ
เธอทำได้
กูสุ่ม
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยทำไมข้างหลังมันตามกูวะ
เฮ้ยแล้วโอ้โหมึงได้ทุกอันเลยอ่ะ what เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยโอ้โหย
เฮ้ยไฟ
เรียบร้อยจนได้
What
โอ้โห
Holy shit
โอ้โห ไปที่สามโอ้เอาเรื่อง
โอ้โอ้โอ้มันยัดกันน่ะ
ที่สาม
พวกกูไม่ได้เข้าแน่เลยนั่นไง
<laughs> โอ้มาอย่างเซียนเมื่อกี้
<laughs> มาอย่างเซียนออกอย่างกาก
อันสุดท้ายเสือกวืด ผมจะวินให้พวกคุณเองครับ
คอยดู
<laughs>
ฮะ
เอฝั่งเดียวน่าจะไหวอยู่ อ๋อเดี๋ยวนะมันเอนได้นี่หว่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับคุณต้องวิ่งไปวิ่งมา
shit อยู่ตรงกลางดีสุด
แล้วแต่กูไม่รู้กูไม่สามารถบอกได้
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยโอ้ยชิ
เฮ้ยมันชนอ่ะมันชนแล้วมันกระเด็นอ่ะ
อย่าไปชนอย่าไปชน
คือมันโดนไม่ได้เลยอ่ะมันโดนแล้วมันกระเด็นอ่ะ โอ้ยโอเค หายไปเยอะป่ะวะ
โดนอย่างเยอะ อ้าวไม่ได้11เหรอ
กุชิเบล
อ๋อ eliminate ไป11
โอ้ยหายไปเยอะอยู่อะเนี่ยเฮียกูไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้
หาย11 คน
โอ้มันให้เป็นทีมนี่หว่า สีแดง
โอ้ย I wanna fuck your bowel out
ไม่มีอ่ะแล้วกูมาทำไมเนี่ย เฮ้ยแต่แดงชนะอยู่กูจะไม่มีประโยชน์แล้วนะ That's one
บาสที่โหลแล้วทีม
เฮ้ยไม่กูแดงกูแดง
อ้าวของมึงคือสีแดงเหรอไม่ใช่สีเหลืองเหรอ
สีแดง สีแดง
เหลือง
เฮ้ยเอา ไม่กูแดงไม่เหรอ
เหลืองมันดูไงแดง
เฮ้ยกูเหลืองนี่หว่าไอ้เหี้ย โอ้จบแล้ว โอ้มันไม่มีสปอน
โอ้ยา
จบแล้วไอ้เหี้ย
กด กดขึ้นคลิกซ้ายไง
ฮึบ เฮ้ยโอ้ยยังไม่โหลยังไม่โหลโอเคโอเค เฮ้ยโอ้ยโวงดีวงดี โอ้เอ้ย
<laughs>
แม่งกวนตีนอ่ะ
นำเยอะอยู่
สรุปกูสีแดงหรือกูสีเหลืองวะเนี่ยกูไม่ชัวร์แล้วเนี่ย
เหลือง
กูเหลืองใช่ไหมเนี่ยนี่คือเหลืองเหรอ
เหลือง นี่คือเหลืองชุดมึงสีแดงไงเพื่อน
บอกแล้วตาบอดสีกาย
เอ้าอ่ะ โอ้
อุ้ย <laughs>
โอเค
ก็มันเหมือนสีแดงเฉย
มันออกส้มส้มแบบส้มเกือบแดงเนี่ยถ้าเกิดกูเทียบกับสีเหลืองอื่นอะ
อ่าอ่า อัน พัดลมมันนั้นพาไปไหน
ไหนพัดลมเดี๋ยววะ
พัดลมด้านข้างเห็นมาด้านหลัง
อ๋อเออว่ะ
<laughs> อยากรู้ต้องไปครับ
ต้องไปจริง อ๋อมันก็เหมือนเอ้า จบเลยใช่
อ้าวไปแล้วจบเลยเหรอ
ไม่มึงอย่าไปเชียวนะ
อ๋อไปแล้วอย่าตกน้ำใช่ไหม
ใช่ทีเดียวล่วงจบเลย ไอ้เหี้ย
อ๋อมึงตกน้ำ
โตครับจบเลย โอ้แม่งมีคนเข้าไป3 คนแล้ววะเร็วชิบเป่งเลย
โอ้ยโดนเรียบร้อย
เข้าเหรอ
หล่น
โอ้โหเฮ้ยชิบเป่ง
โดนผลัก นั่นแหละ ดีๆไกด์ดีๆ
โอ้ยเหี้ยเอา Too bad
เต็มเต็มเต็มหน้าอะไรเงี้ยเมื่อกี้กูเห็นอะ
เออ